เนาะ เสียง สวัสดีค่ะ นี่เรา นอน เจ้านำเงินกำลังจะขึ้นหินนะคะ โอ้ แล้วรถไหนจะมาตักให้เนี่ย จอดรอและ รอรถตักนะคะ หรือเปล่า ใช่ไหม แมคโครตักเปล่า อืม ไม่รู้รถอะไรจะตักนะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ นี่ก็ก็วิ่งงาน น่าจะวิ่งในไซต์งานนะคะ นี่รถสีส้มสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ ตุดๆๆวันนี้อากาศร้อนนะคะ ร้อนเช่นเคย อากาศร้อนร้อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่คันนี้จะไปตักให้หรือเปล่า ตุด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 ไป ใช่แล้ว ก็ไม่รู้อะไรตกลงกันยังไม่ได้เมื่อกี้ไม่รู้หินหนึ่งหินสองหินสาม โอ้ควันหุยตลุบเลย เจอกันตรงไหนก็ทักทายกันได้นะคะ เอฟ ซี กับ เจ้านำเงินของเรานะคะ เจ้านำเงิน นำเงิน นำเงินก็ได้ พาโชค นำโชคก็ได้ พารวยก็ได้นะคะ ได้หมดค่ะ เรา ตั้งชื่อ ไปเลย ก็ กำลังจะขึ้นหินแล้วนะคะ ขึ้นหิน อันนี้ขึ้นหินเสร็จแล้วก็จะวิ่งไปที่ มุ่งหน้านะคะ รัตน บุรีนะคะ โอ้ อันนี้ก็วิ่งตามน้ำหนักนะคะ จะเป็น อันนี้ก็ไซต์งานหน้างานหินอยู่ที่เขาอังคารนะคะ เขาอังคาร ก็ เอฟ ซี คนไหนเจอนะคะ ทักทายได้นะคะ อาจจะไม่ใช่ช่างเอี่ยวขับนะคะบางทีก็อาจจะเป็นลูกน้องนะคะ น้องขับให้ เอาไว้เปลี่ยนกันแหละค่ะ ก็เปลี่ยนกันช่วยกันนะคะ อย่างที่บอกมันเราไม่ได้ฟิกเวลาเนาะว่า จะขับแค่สิบสองชั่วโมงสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งทำงานสิบสองชั่วโมงสิบห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ฟิกเนาะเพราะงานนี้เราไม่ได้จับเวลาแบบนั้นนะคะ เราก็ จะมีค่าเที่ยวนะคะมีเงินเดือนนะคะ ก็ ช่วยกัน ถึงเวลาเรามาขับเองนะคะ นี่ก็ เคลื่อนตัวมาขึ้นตัวลูกนะคะแล้วก็กำลังจะขึ้นตัวลูกตุกตุกปกปก หินมันก็หนักเนาะไม่รู้ตักสองตักก็จะได้น้ำหนักแล้วมั้ง ขึ้นแป๊บเดียวแหละ ก็ เอฟ ซี เอฟ ซี คนไหนที่ ยังชื่นชอบนะคะในการขับรถของช่างเอี่ยวนะคะ อาจจะแบบบ้ากระหำหน่อยนะคะแต่ก็ นั่นแหละ ก็ต้องมีคนเบรกกันไว้บ้างแหละแต่บางทีก็ ยังไงอะโดยลักษณะการขับตัวขับโดยส่วนตัวนะคะก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบเนาะก็ว่ากันไป จะเป็นแบบไหนก็มาติดตามกันดูนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆค่ะ เรื่องแบบนี้นะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ติดตามกันไปก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี คนไหนที่ยังเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ต่อไปนะคะก็ เดินสายนี้แล้วนะคะเดินสายนี้เดินทางนี้แล้วนะคะสาย บรรทุกนะคะก็ ต้องสู้กันต่อไปนะคะ ก็ชอบใครชอบมันเนาะธุรกิจใครธุรกิจมันนะคะ แล้วแต่หางานกันไปนะคะสายบรรทุกด้วยกันก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ใครที่ ก็ หาก็ต้องหาค่างวดแหละค่ะส่งค่างวด หามาได้ก็มีรายจ่ายนะคะเหมือนกันนะคะจ่ายทั้ง รายจ่ายรายรับนะคะแต่ละคนเราก็อยากจะเติบโตเนาะธุรกิจใครก็อยากจะเติบโตก้าวไปเรื่อยๆนะคะ ก็ ว่ากันไป นี่เราก็มีน้องทัดลั่นทุ่งนะคะ มาขับให้นะคะ เป็น คนขับมือหนึ่งนะคะ ของเรานะคะ ประจำคันนี้นะคะ เรา คันนี้จะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะคะ ไม่มีใครรู้หรอกมองไม่เห็นหรอกแต่คือคือ มันก็ป้ายแดงแล้วแหละ อย่างน้อยก็นะคะ ออกมาสีเสือมันก็เนาะ เราก็อยากได้สีแบบนี้แบบนี้กันก็เออโอเค แต่จะเก็บส่วนตรงไหนอะไรอีกนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่ชอบ มันก็คงจะ จะมีต่อเติมมีแต่งตรงไหนอะไรยังไงก็ต้อง เอฟ ซี ก็ต้องรอติดตามดูนะคะ ก็ ที่คิดไว้ก็คงไม่แปลงหน้าหรอกค่ะ คันนี้ก็คงจะอยู่หน้านี้แหละค่ะ อยู่หน้าหน้าเดิมนี่แหละค่ะ ไม่แปลงนะคะ ก็น้องเขาก็ต้องหางวดของเขานะคะ น้องนำเงินนะคะ ก็ต้องหางวดนะคะ ส่งตัวเขานะคะ ให้เขานำเงินพาโชคนะคะ อยู่กับเรานะคะ งานเข้าเยอะๆ หมานๆ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง อ่า ก็ หนุ่ม ต่ำตะลำต่ำต่ำอะไรนิดเดียว <laughs> ก็ เอ๊ะบีบแต่แล้ว น่าจะพอแล้วค่ะ เพราะว่าหินมันก็หนักเนาะ เราก็วิ่งแค่ตามจำนวนค่ะ เราไม่ได้เบรกนะคะ เราไม่ได้เบรก ตามน้ำหนักนะคะ ตามน้ำหนัก คราวนี้เราก็จะออกไปชั่งนะ ไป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  โอ้ยเสียง โอ้ย เบรกเบาๆไม่เป็นวะ อู้ โอ้ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตามออกไปนะคะ นี่ค่ะ เขาก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะชั่งน้ำหนักแล้วก็ออกไปนะคะ ก็เดินทางนะคะ Let's go ออกไปวุ่นวายนะคะ หาเงินหาทองมันมันๆขับขี่ปลอดภัยนะคะ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ โอ้ปุ๊บก็สนใจสอบถามนะคะ โทรมาทักมาถามกันได้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เอฟ ซี โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย